สวัสดีครับ ช่องนอยช่างนะครับ วันนี้คลิปนี้จะพามาชม มาดู รถตัดหญ้าครับ แบบเดินดันเดินตามครับ นี่ราคาก็น่าจะหมื่นปลายๆครับ ก็ดูว่ามีอะไรบ้างครับ มีแถมมีใบตัดครับ ใบตัดก็จะมีตัวอัจจระบีครับ นี่ของ MC ครับ แข็งแรงหนาครับ นี่ก็จะมาชุดกับ ชุดคู่มือประแจครับ รีวิวเครื่อง เครื่องนี้เป็น Honda แท้เลยนะครับ GX ครับ Honda แท้เขาบอกดูตรงไหนแท้ครับ นี่ครับ มันจะมี เลข serial number เครื่องเลยครับตัวนี้ ตีปั๊มมาอย่างดีครับ เดี๋ยวมีเครื่องใหม่แกะกล่องเลยครับ หมื่นปลายๆครับตัวนี้ มีคันเร่งครับ เป็นใช้สายพานขับครับตัวนี้ เครื่อง Honda Honda แท้ก็จะมีคู่มือติดมาให้ประแจหนึ่งชุดครับ Honda เครื่องก็ประมาณ 6-7 พันแล้วครับ บวกตัวอีกครับ ยางล้อยางครับ ใช้ตามครัวเรือนได้ครับ นี่ผมมี <coughs> เครื่องตัดหญ้าอีกที่รับมาใหม่ แล้วก็ เป็นเครื่องเล็มแต่งกิ่ง นี่ก็เปิดตัวมาใหม่เลยครับ วันนี้รีวิวให้คร่าวๆครับ แต่อ๋อตอนนี้มีตัวบังนะครับ บังตัดครับ บังพวกหญ้าพวกอะไรกระเด็นใส่ <coughs> ตัวนี้ยางให้มาเป็นยาง26ครับ26 2 นิ้วครึ่ง ก็เป็นเครื่องเล็ม เครื่องดันเดินตามครับ มีปืนมีล้ออย่างดีครับ ที่อาจจะระบีคอเผา สายพานก็ไม่ต้องปรับตึงมากครับตึงมากปืนจะเสีย จานโอ้จานหนาอยู่ครับ จานใบ มีสี่ช่อง รูใบ เอาอะไรครับ
ขอสูบยางรถหน่อยครับ
เอาเลยครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
หมื่นกว่าบาท
เครื่องอะไรฮอนด้าหมด
ฮอนด้าแท้ อยู่นี่มีฮอนด้าแท้ฮอนด้าเทียม
ฮอนด้าเจ๊กเปล่า
ใส่น้ำมัน มีเชื่อมครับ ก็เดี๋ยวฝากเท่านี้ครับ เปิดลมดัง ใครสนใจก็ทักมาถามได้ครับสอบถามได้ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเปิดเหมือนเดิมครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากเท่านี้ครับ